สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็คลิปนี้มาพบกับแนวทางสายด่วนนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยนะครับพี่ๆมาทั้ง สาม รอบเลยเนาะแต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าสายเจาะนั้นไม่มานะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ในรอบลาวสามัคคีนะครับ ผมให้ สอง กับ หก ไปผลที่ออก ห้าศูนย์สอง กับ ห้าห้า นะครับ ของเรามาวิ่งรูดที่ สอง เนาะ นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP ให้ ศูนย์ กับ หก นะครับ ผลที่ออก เจ็ดสองหนึ่ง กับ หกเจ็ด นะครับ ของเราก็มาสายรูดเช่นกันนะครับ เข้าไปที่ หกเจ็ด นะครับผม รอบลาว VIP นะครับให้ หก กับ สอง นะครับ ผลที่ออก สองเจ็ดศูนย์ กับ แปดสอง นะครับพี่ๆของเรานะครับใครวิ่งรูดที่สองเนาะเข้าไปที่ แปดสอง นะครับ ก็สรุปแล้วมาแค่สายรูดทั้ง สาม รอบเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสายเจาะ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆวันที่ สิบหก นะครับ ก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับผมลาวสามัคคีผมให้ เจ็ด กับ หนึ่ง ไปนะครับ ตัวเน้น เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งห้า นะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับให้ หก กับ ศูนย์ นะครับพี่ๆ ให้ หก กับ ศูนย์ นะครับ ตัวเน้น หกสอง หกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่เลยเนาะ ส่วนลาวนะครับลาว VIP นะครับผมลาว VIP ผมให้ ห้า กับ เก้า นะครับพี่ๆตัวเน้น ตัวเน้น ห้าสอง เก้าสอง นะครับ แล้วก็ ห้าแปด นะครับ แนวทาง สามลาวก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ